ขยับไปดูรายการวาไรตี้เกมโชว์สุดฮิต Hollywood Game Night Thailand นะคะที่สัปดาห์นี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสงครามความฮานะคะกับปาร์ตี้สุดมันของเหล่าแก๊ง แอล จี บี ที คิว แถวหน้าของเมืองไทยค่ะ ตัวจี๊ดตัวท็อปของวงการรวมกันมาปล่อยพลังความสนุกจนนายฝรั่งเจ้าของบ้านวิลลี่แม็กอินทอชต้องยอมใจเลยเลยค่ะจนได้บอกให้ทีมงานนะคะตัดภาพเฉพาะที่สามารถออกอากาศได้เท่านั้นเนื่องจากทั้งสองทีมได้บลัฟกันโหดฮาทะลุเรท สิบแปด บวกเลยทีเดียวค่ะเริ่มที่ทีมแรกนะคะนำโดยหัวหน้าทีมดีเจอ๋องตามด้วยพิษพลปิงปองธงชัยแล้วก็รัศมีแขทีมสองไม่น้อยหน้านะคะแซบซ่าสถานสวงนำโดยหัวหน้าทีมพจน์อานนท์ค่ะตามด้วยตูนเอลลี่แบล็คคอบรานัทนิสามณีแล้วก็มิกซ์เฉลิมศรีต่างฝ่ายก็ต่างใช้ศักยภาพนะคะทั้งสมองร่างกายทุกรูขุมขนเพื่อชิงคะแนนแล้วก็เงินรางวัลค่ะเตรียมคำให้สะเทือนลั่นบ้านจากเหล่าคนบันเทิงแถวหน้านะคะที่มาในธีม Pride Party ประชันความรู้และความไวชิงเงินการกุศลเพื่อทำบุญบริจาคให้กับกองทุนการวิจัยเซลล์บำบัดเพื่อการรักษาโรคมะเร็งศิริราชมูลนิธิและโครงการช่วยเหลือค่ารักษาผู้ป่วยที่วัดพระบาทน้ำพุค่ะติดตามความสนุกได้ในรายการ Hollywood Game Night Thailand วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้เวลา สองทุ่มครึ่งทางช่อง MONO29 ค่ะ